เตาไม่ใช้แก๊สทำไมไฟแดงไม่เป็นไฟสีฟ้าแบบนี้
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆทางบ้านนะครับ เพื่อนๆทางบ้านได้สอบถามเข้ามาว่าเตาไม่ใช้แก๊สของผมนะครับ เวลาจุดไฟไปแล้วทำไมถึงออกเป็นสีส้มนะครับ ไม่ออกมาเป็นไฟสีฟ้า สีน้ำเงิน เหมือนเจ้าอื่นนะครับผมอันนี้ผมขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ เวลาผมทำการจุดเตาไม่ใช้แก๊สให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ ผมจะจุดตอนกลางวันนะครับ ถ้าตอนกลางวันเนี่ยสีไฟที่จะออกมาเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยโอกาสที่จะออกมาเป็นสีแบบนี้ยากมากนะครับผมเพราะว่าอากาศมันสว่างมันแจ้งมากนะครับ ยากมากที่เราจะมองเห็นแสงสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการจุดให้ดูนะครับว่า โอกาสที่มันจะเห็นก็มีนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สาเหตุของไฟไม่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเรื่องของน้ำมันด้วยนะครับ น้ำมันที่ผมใช้จุดส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันพืชเก่าน้ำมันหมูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเจียวกากหมูนะครับ ที่พ่อค้ากากหมูได้นำมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการจุดไฟด้วยน้ำมันตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าไฟที่จะเป็นสี ฟ้านะส่วนมากจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับผม ถ้าเป็นพวกน้ำมันหมูน้ำมันพืชนะครับ โอกาสที่ไฟจะเป็นสีฟ้านะครับ ยากมากนะครับ มันจะเป็นช่วงแรกของการจุดไฟนะครับ เนี่ยครับผมก็จะใส่ น้ำมันหมูไปเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็เปิดน้ำมันเข้าไปทั่วบริเวณตัวเตาแล้วนะครับ ก็จะใช้ เป็น สำลีนะครับ ชุบน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับทำการจุดนะครับผม จุดเลยครับ นี่นะครับผมหลังจากที่ ไฟลุกแล้วครับ ก็เปิดพัดลมเลย นี่นะครับ จุดไฟใหม่ๆนะครับ มันจะเห็นเป็นไฟสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับ นะครับ อันนี้อยู่กลางแจ้งนะครับ กลางวันนะครับ นี่นะครับ ไฟยังเป็น สีฟ้าอยู่นะครับ สีสวยมากนะครับ แต่หลังจากที่เราเปิดน้ำมันเข้าไปในระบบแล้วมันเผา น้ำมันมันเผาไหม้ได้ดีแล้วนะครับ ไฟสีฟ้าตรงนี้นะครับ มันก็จะลดน้อยลงไปนะครับ เพราะว่าเปลวไฟตรงนี้นะครับ มันแรงมากนะครับผม เดี๋ยวเปิดน้ำมันเข้าไปนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่ผมเปิดน้ำมันเข้าไปแล้วเห็นไหมครับไฟ ที่เป็นสีฟ้านะครับเริ่มหายไปนะครับไฟที่เป็นสีฟ้าเพราะอะไรนะครับเป็นสีฟ้าเพราะเราจุดน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับไฟที่มันเผาไหม้ได้ดีเมื่อกี้นี้คือมันติดแก๊สโซฮอล์นะครับผม แล้วก็ตอนนี้มันกลางแจ้งด้วยนะครับ และทีนี้นะครับตามมานะครับเดี๋ยวผมจะยกเตาตัวนี้นะครับไปที่ที่มีแสงสว่างน้อยนะครับผมสำหรับท่านที่ไปดูรีวิวเจ้าอื่นมานะครับตามมาดูนะครับว่าทำไมไฟของผมเวลาจุดกลางวันแล้วมันเป็นสีส้มนะครับแล้วไปอยู่ที่ มืดนะครับมันเป็นสีฟ้านะครับมาดูเลย ก็นี่นะครับผมได้นำเตามานะครับในที่ที่มีแสงสว่างน้อยมากเลยนะครับทำการ เปิดพัดลมครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ ไฟเตาผมสีสวยไหมครับ นี่นะครับสีไฟเตาสวยไหมครับ นี่นะครับไปดูรีวิวเจ้าอื่นมานะครับเจ้าอื่นเขาจุดไฟให้ดูแต่ตอนกลางคืนนะครับเขาไม่เคยจุดไฟให้ดูตอนกลางวันนะครับ แสงสว่างน้อยนะครับขนาดยังไม่ใช่ตอนกลางคืนนะครับ สีไฟยังสวยนะครับผม แล้วมาดูผนังเตานะครับ ผนังเตานะครับถ้าไม่หุ้มฉนวนกันความร้อนเป็นยังไงครับ แดงนะครับผม ไฟลุกในระบบดีๆแบบนี้นะครับผนังเตาแดงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเตาที่ไม่มีฉนวนหุ้มกันความร้อนนะครับผนังเตาจะแดงแบบนี้นะครับก็จะดูอันตรายนะครับผมเห็นไหมครับ ดูไว้นะครับ นะครับไฟลุกในระบบดีๆนะครับไฟสีฟ้ามันเริ่มจะหมดไปด้วยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้นะครับผมยกเตาออกมากลางแจ้งนะครับเห็นไหมครับ ก็นี่เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำไมผมถึง จุดไฟตอนกลางวันนะครับผมเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะครับนำเตาตัวนี้นะครับไปใช้ตอนกลางวันนะครับไม่ได้ใช้ตอนกลางคืนนะครับก็เลยต้องเอาตามจริงนะครับก็คือเปลวไฟมันไม่ได้ออกมาเป็นสีฟ้าเหมือนเตาแก๊ส 100% นะครับก็นี่เลยนะครับตัวเตาชุดเต็มของผมนะครับก็จะหุ้มฉนวนกันความร้อนอย่างดีนะครับหุ้มสังกะสีด้านข้างนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งจะ ไม่เห็นผนังเตาด้านข้างแดงนะครับแบบเมื่อกี้ที่ผมได้ทำการจุดไฟให้รับชมนะครับชุดนี้นะครับราคา 2,500 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับมีพัดลมครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับผม นี่นะครับ ทีนี้นะครับก็หมดปัญหาเรื่องไฟไม่เป็นสีฟ้าแล้วนะครับ ก็ทดลองให้รับชมแล้วนะครับ ว่าเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็สำหรับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเตาแบบนี้ไม่ใช้งานนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ ID Line นะครับ หรือว่าทักเข้ามาที่แชทได้เลยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ